ค่ะ มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ความคืบหน้าการค้นหาร่างนายปาน พึ่งสุจริต หลังจากที่หายตัวไปจากบริเวณสะพานพระรามเก้าตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหาเป็นการชั่วคราวนะคะ ซึ่งต้องรอให้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อน และจะเริ่มการค้นหาอีกครั้ง โดยจากกรณีที่นายปาน พึ่งสุจริต รองเลขาธิการพรรคมาตุภูมิ และอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปหายตัวไปนะคะ บริเวณสะพานพระรามเก้าขาออก เมื่อช่วงเย็นวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะที่สามารถจับภาพของชายลักษณะใกล้เคียงกัน กระโดดลงจากสะพานได้ โดยทางตำรวจสน.บางคอแหลมประสานกับ นักประดาน้ำค่ะ ช่วยการค้นหานะในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ก็ไม่พบร่าง โดยพันตำรวจเอกสมบัติแก่นวิจิตรผู้กำกับการสน.บางคอแหลมกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้หยุดการดำน้ำค้นหาแล้ว เนื่องจากเชื่อว่าศพน่าจะลอยน้ำแต่ก็ยังเป็นไปยังหาไม่เจอนะคะ แล้วก็ยังลอยมาแบบไม่เต็มที่ จึงต้องรอให้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อน ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถติดตามและค้นเจอ โดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำเรือออกค้นหาในรัศมี สอง กิโลเมตร หากพบก็จะแจ้งกับญาติของผู้ที่เสียชีวิตให้มาตรวจสอบในทันทีค่ะ เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ค่ะก็ต้องติดตามความคืบหน้าคดีแล้วก็การค้นหากันต่อไปด้วยนะคะมาติดตาม